และนี่คือเครื่องชงกาแฟ automatic ในราคางบไม่เกิน 70,000 บาท เครื่องนี้มีชื่อรุ่นว่า KALERM E30 สามารถทำ Rich Beverage Option เมนูได้ถึง 17 เมนู และยังสามารถตั้งค่าเมนูต่างๆ ให้มีความหลากหลายมากกว่า 100 เมนูทำไมเครื่องนี้ต้องมีติดออฟฟิศและมันมีดียังไงติดตามชมโอมในคลิปนี้เลยครับ ซึ่งเครื่องนี้ครับมีชื่อรุ่นว่า E30 ของ KALERM เป็นเครื่องที่ชงกาแฟแบบ automatic สิ่งสำคัญที่ชาวออฟฟิศหลายคนต้องเจอ ก็คือการหากาแฟสดดีๆแก้วนึงเนี่ยบางทีต้องไปร้านคาเฟ่สั่ง Grab มา แล้วก็รสชาติกาแฟบางครั้งมันก็ไม่ได้ว่าจะสม่ำเสมอหรือใช้เวลานาน ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยเหมาะมากๆ แล้วก็ตอบโจทย์กับชาวออฟฟิศเพราะว่าเครื่องนี้เป็นระบบ touch screen ครับด้วยหน้าจอใหญ่ 7 นิ้วนะครับสามารถตั้งเมนูซึ่งเขาจะมี option เมนูเนี่ยมาให้ 17 เมนู แต่ละเมนูเราสามารถกำหนดรสชาติ แล้วก็ปริมาณของกาแฟความเข้มข้น ปริมาณฟองอุณหภูมิต่างๆ ได้อย่างละเอียดแม่นยำ และเครื่องนี้ยังสามารถรองรับการชงได้วันละ 40-50 แก้ว ออฟฟิศขนาดเล็กขนาดกลางตอบโจทย์มากๆ เรามาดูในส่วนของ dimension เครื่องครับว่าเครื่องนี้มีขนาดเท่าไหร่บ้าง ถ้าวัดจากหน้าไปหลังครับความลึกของเครื่องเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 52 เซนครับ ซึ่งโดยปกติเคาน์เตอร์ทั่วไปก็ประมาณ 60 เซน ฉะนั้นจึงวางเครื่องได้สบายๆ ส่วนความกว้างของเครื่องครับจากซ้ายมาขวาอยู่ที่ 34 เซนครับ แล้วก็ความสูงเนาะอยู่ที่ประมาณ 47 เซนครับ ก็ถือว่าเป็นขนาด compact ครับ ไม่เล็กเกินไป ไม่ใหญ่เกินไป แล้วก็สามารถวางได้กับทุกพื้นที่ แต่ที่ทุกคนเห็นครับ มันก็จะมี option ที่เป็นตู้เย็นแบบนี้ นี่ เราสามารถที่จะเอานมครับแช่ไว้ได้แล้วก็ต่อ connect กับตัวเครื่อง เช่นเมนูคาปูชิโน่ลาเต้หรือว่า flat white เราก็สามารถเลือก optional ติดตั้งตู้เย็นได้ราคาในเซตนี้ไม่เกิน 70,000 บาทเนี่ยรวมตู้เย็นแล้วนะ แต่ถ้าใครต้องการเครื่องอย่างเดียวครับ ต้องการทำแค่กาแฟดำเราสามารถเลือกใช้แค่เครื่องเท่านั้น ซึ่งพื้นที่มันก็ประมาณ 30 กว่าเซนสามารถวางได้ง่าย ๆ เลยเนาะสิ่งที่สำคัญเนาะเครื่องนี้ตัวนี้นะฮะ hopper เนี่ยใหญ่ประมาณ 550 กรัม คือเราสามารถจุกาแฟได้ประมาณแบบครึ่งกิโลเลย ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราอยู่ในออฟฟิศประมาณ 40-50 คนเนี่ย คือสามารถจุกาแฟครั้งเดียวแล้วก็ใช้แบบหมดวันได้เลยนะ ส่วนแท้งน้ำครับก็เป็นแท้งน้ำใหญ่ขนาด 4 ลิตร เราสามารถเติมน้ำด้านข้างได้เลย ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยจริงๆมี2 option นะครับ option แรกคือจะเป็น water tank เราก็ไม่ต้องต่อระบบน้ำเยอะแยะมากมาย เอาน้ำกรอง RO มาใส่แท้งข้างๆได้เลย หรือถ้าเกิดเราอยากต่อ connect ครับ ด้านหลังเครื่องเนี่ยมันก็จะมีเป็นท่อต่อสายน้ำดีเข้าเครื่องครับ ซึ่งแนะนำครับว่าต้องเป็นน้ำกรองระบบ RO เท่านั้นนะครับ ส่วนหน้าจอเราจะเห็นว่าตัวเครื่องเนี่ย interface มันดูสวยงามมากๆ ฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวเมนูเนี่ยถ้าเป็นรูปภาพเช่นแก้วเอสเปรสโซ่แก้วกาแฟอเมริกาโน่ flat white hot milk ต่างๆเนี่ยเขาทำเป็นเมนูหลักมาให้ถึง 17 เมนู ซึ่งเอาตามปกติแล้วเนี่ยไม่มีใครฮะที่แบบมีเมนูให้เลือกเยอะมากขนาดนั้น ก็ถือว่าเป็นข้อดีแหละ เพราะว่าถ้าวันใดวันหนึ่งเราต้องการเพิ่มเมนูอะไรเข้าไปนะฮะก็สามารถดึงเมนูทั้ง 17 เมนูมาหน้า display ตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนฟังก์ชันที่ต้องบอกว่าเป็นตัวขายของเครื่องนี้เลยครับก็คือจะเป็นในเรื่องของการตั้งค่า เมนูครับ เราสามารถเข้าไปที่ beverage เนาะ เราสามารถดู overview ครับว่าเมนูตอนนี้เรามีทั้งหมดเท่าไหร่ ทุกคนเชื่อไหมว่าเครื่องนี้สามารถตั้งค่าได้มากกว่า 100 recipe หรือมากกว่า 100 สูตร แล้วเราสามารถกำหนดสูตรแต่ละสูตรเป็นชื่อของเราได้ เช่น สมมติว่าผมต้องการเมนูของผมละกัน ใช้กาแฟแบบเข้มมาก ใส่นมน้อยๆ ฟองเยอะๆ อะไรก็แล้วแต่ เราสามารถตั้งเป็นแบบเมนูของโอมได้นะ ซึ่งการตั้งพวกนี้เราก็สามารถเข้าไปที่ตัว recipe ได้เลย อย่างเช่นผมต้องการตั้งเมนูนี้ละกันคาปูชิโน่นะครับสมมุติต้องการแก้ไขชื่อ เราก็ไปเปลี่ยนเป็นชื่อเมนูของโอมได้ แล้วก็ถ้าเกิดเราต้องการเปลี่ยนรูปครับ คือเราสามารถเลือกรูปนี้จากตัว list beverage icon เนี่ยได้ถึง 17 ไอคอนนะ แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าอยากจะเอารูปเครื่องดื่มของเรามาเองเนี่ย เราก็สามารถอัปโหลดผ่าน USB ได้นะครับ ก็จะมีขนาดไซส์แบบ100คูณ300 พิกเซลตรงนี้ ซึ่งมันน่ารักมากเลยอะส่วนตรงนี้เมนูเนี่ยเราก็สามารถตั้งเป็น Active กับ Inactive ต่อให้เครื่องนี้เราจะสามารถเซตเมนูได้เป็น100สูตร เราจะทำเมนูอะไรออกมาต่างๆ เยอะแยะมากมายก็ตาม แต่ถ้าต้องการให้มันแสดงในหน้าจอเนี่ยแค่ประมาณ 20 เมนูหลักๆเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้ว่าเมนูไหนที่ให้ Active หรือเมนูไหนที่ให้ไม่ Active และเรายังสามารถตั้งค่าการเข้าถึงได้หลายระดับครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับ User ระดับ Admin หรือว่าระดับของช่าง ซึ่งเครื่องนี้มันก็ค่อนข้างมีความ smart มากๆ Flexible ต่อการใช้งานของคนที่ดื่มกาแฟในทุกรูปแบบเลยนั่นเองเนาะเรามาดูในเรื่องของ recipe นะครับว่ามันสามารถกำหนดสูตรอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยเนาะเราจะไม่เห็นตัวนี้เลยอ่ะสมมุติเป็นเมนูคาปูชิโน่เนี่ยผมใส่ฟองนม เช่นให้ออกมา 10 วิ 20 วิ 30 วิ อันนี้คือแล้วแต่นะ ต้องการนมน้อยนมเยอะ ใช้แก้ว 4 ออน 6 ออน 8 ออน อันนี้คืออยู่ที่เราเลยนะครับ ซึ่ง standard เนี่ยเขาจะกำหนดมาให้อยู่ที่ประมาณ 20 วินาที จะเหมาะกับแก้วขนาด 8 ออนนะครับถ้าเราไม่ต้องการเปลี่ยนเนาะเราก็ complete เลย หรือถ้าเราต้องการเปลี่ยน เช่นอยากได้เป็นสัก 15 วิแทนละกัน เราก็สามารถปรับได้ โฟมนมมันก็จะเหลือ 15 วินั่นเองเนาะ นี่เรากลับมา 20 วิก่อน คราวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของนี่ฮะ hot milk ซึ่งแน่นอนว่าคาปูชิโน่ใน 1 แก้วมันต้องมีโฟมนมแล้วก็มีนมร้อน โดยปกตินมร้อนมันจะมีอัตราส่วนที่น้อยกว่าครึ่งนึงถูกไหมเราก็สามารถกำหนดนมร้อนได้ว่าอยากให้ออกมา 10 วิ แล้วก็เพิ่มกาแฟได้ด้วยนะอ่ะผมเพิ่มกาแฟไปด้วย ซึ่งกาแฟเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้นะว่ากาแฟเนี่ยเราจะให้มันมีความเข้มแค่ไหน เช่น เราชอบกินกาแฟแบบ light ๆอ่อนๆเบาๆ แต่ว่ากินวันหนึ่ง2-3 แก้ว อันนี้คือสามารถเลือกได้ หรือต้องการเลือก medium หรือ strong เนี่ยก็ได้นะ ซึ่งค่า setup ของเครื่อง KALERM ทุกรุ่นครับก็จะเซตมาให้เป็นระดับกลางๆ คือ medium นั่นเองเนาะแล้วก็มีให้เลือกนี่ด้วยนะ คือการเลือกที่เป็น pre brewing ปกติเราจะเห็น คลิปที่ทำ pre-brewing กับเครื่องชงกาแฟโดยทั่วไป เช่นเครื่อง traditional เครื่องในคาเฟ่แต่เครื่องนี้สามารถเล่น pre-brew ได้ด้วย ซึ่งถ้าเกิดเราติ๊กว่า yes เมื่อไหร่ มันจะให้เลือกฮะว่าเราจะ pre-brew เนี่ยเป็นกี่ ml ซึ่งถ้าเป็นเครื่องชงกาแฟทั่วไปจะให้เลือกเป็นวินาทีถูกไหม แต่เครื่องนี้เราสามารถเลือกได้ เช่นผมต้องการ pre-brewing เนี่ยประมาณ 20 ml และต้องการให้มันสกัดออกมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 45 ml ปึ้งเนี่ยฮะ เสร็จแล้วแค่นั้นเอง ฉะนั้นเมนูนี้มันจะเป็นส่วนประกอบทุกอย่างที่มันเป็นเมนูของเราและเราชื่นชอบจริงๆ และถ้าเกิดเราตั้งค่าเสร็จแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะ save ครับ เราสามารถ testing ดูได้ว่าไอ้ค่าที่เราตั้งไว้กาแฟที่เลือก milk foam โฟมนมทุกอย่างมันอร่อยและเราชอบจริงหรือเปล่า โดยการกดปุ่มนี้ฮะ นี่ เดี๋ยวลองดูไปพร้อมกันเลยนะ ตัวเมนูทั้งหมดนะ ถ้าเป็นพวกคาปูชิโน่หรือว่าต่างๆเนี่ย เราต้องใส่นมมาในนี้ด้วยนะฮะ นี่ ดูฟองนมดิ นี่ฮะ มันก็จะดูดนมขึ้นมา แล้วก็ปรับอัดเป็นอากาศ แล้วก็เปลี่ยนเป็นความร้อนแล้วก็ออกมา ซึ่งตัวนี้มันเป็นเทคโนโลยีใหม่เป็นอัปเกรด KALERM เทคโนโลยีที่ทำให้ milk foam เนี่ยมันมีความเนียนนุ่มมากขึ้น มีในเรื่องของ texture ของความสัมผัสที่ดีอ่ะ อันนี้เมื่อกี้เราทำเป็น milk foam ไปแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปเป็น hot milk นะครับ 10 วินาที เห็นไหมมันจะทำตาม stage นะ เฮ้ย ตั้งไว้เยอะเกินไปหรือเปล่า ถ้ามันแบบจะล้นเนี่ยเราสามารถปรับได้นะ แล้วก็สุดท้ายคือกาแฟ ซึ่งกาแฟเนี่ยผมตั้งเป็นเมนูผมนะ มี Pre Brewing 20 ml ด้วย นี่ Pre Brewing ก่อนปึ๊บ เฮ้ย ไอ้พอดีเป๊ะเกือบล้น นี่ฮะ นี่แหละ อันนี้ก็กลายเป็นเมนูคาปูชิโน่ตามส่วนประกอบที่เราต้องการครับ ดีมาก มันดีเกินกาแฟออฟฟิศไปแล้วอะมันมีความเป็นกาแฟแบบคาเฟ่ไปแล้วจริงๆอะต้องบอกว่า KALERM ทุกตัวเลยที่ออกมาในปี 2024 ตัวใหม่เนี่ยเขามีเทคโนโลยีที่อัปเกรดตัวฟองนมด้วย ซึ่งฟองนมเนี่ยเวลาเรากินตามเครื่อง auto ทั่วไปเนี่ยมันจะมีความแบบ bubble หน่อย ความเนียนนุ่มอาจจะไม่ได้มาก แต่ว่ารุ่นใหม่ๆที่ออกมาของเครื่อง automatic โดยเฉพาะ KALERM เนี่ยเขามีเทคโนโลยีทำให้ฟองนมมันมีความเนียนนุ่มรสสัมผัสดีขึ้นมากๆ แล้วอุณหภูมิอ่ะมันได้เลยอ่ะจึงทำให้รสชาติของกาแฟเนี่ยมันมี feeling ความเหมือนคาเฟ่เนี่ยให้เทียบนะผมว่ามีความทดแทนกันได้ประมาณ 80-90% เลยนั่นเองนะครับ แล้วก็ เราสามารถดูในเรื่องของตัวหน้าจอ interface ที่มันแสดงว่าอยากจะให้มันแสดงเป็น menu card หรือเป็นตัว grid layout ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น grid layout นะครับ แล้วก็สามารถเลือกคอลัมน์ได้ว่าอยากจะให้มันแสดง 5 เมนูแบ่งเป็น 2 แถว หรือชอบรูปใหญ่ 4 เมนูหรือ 3 เมนู อันนี้เราสามารถเลือกได้ ฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันยืดหยุ่นมาก สามารถเล่นได้เยอะมาก ต่อมาเนี่ยคือข้อมูลการ maintenance ครับ เครื่องนี้สามารถกำหนดการ maintenance เป็น daily ได้ เช่นล้างระหว่างวัน สามารถกด brewing unit rinsing เนี่ย มันก็จะทำการล้างตัวชุดชง ถ้าเรากดตัว milk frother rinsing เนี่ย มันจะทำการล้างชุดท่อนมข้างล่างครับ หรือว่า external milk pipe rinsing เนี่ย มันก็จะทำการล้างตัวท่อนี้ ฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันทำออกมาใช้งานง่าย แล้วก็คนที่ใช้งานเครื่องเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีทักษะอะไรเลยนะ แค่ผ่านการ training หรือเรียนรู้เนี่ยประมาณสัก 1 ชั่วโมงก็สามารถใช้งานเครื่องได้คล่องมากๆ แล้วก็ยังสามารถกำหนดล้างประจำสัปดาห์ประจำเดือนได้ แล้วก็จุดที่เป็นไฮไลท์นะครับของเครื่องเนี่ย อันนี้เนี่ยในโหมดของ System เนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าอยากให้เป็น Water Supply โดยการใช้แท้งหรือการต่อตรงนั่นเองนะครับ การ maintenance ต่างๆ เราสามารถกำหนดได้นะว่าอยากจะให้มันแจ้งเตือนในการล้างเครื่องเนี่ยทุกกี่ลิตร เช่น ใช้น้ำไปแล้วกี่ลิตร ขึ้นการแจ้งเตือนให้ล้าง 1 ครั้ง หรือ brewing ไปแล้วกี่ช็อตให้ขึ้นการแจ้งเตือนได้ หลายคนมักจะละเลย เพราะว่าถือว่ามันใช้งานง่าย ซึ่งมันง่ายจริง มันทำให้เรารู้สึกว่าเราหลงลืมขี้เกียจในการทำความสะอาดมันเลย ซึ่งเครื่องนี้มันสามารถที่จะตั้งอัตโนมัติได้ว่าเราอยากจะให้มันเตือน หรือให้มันล้างเองอัตโนมัติทุก 15 นาที ทุก 1 ชั่วโมง หรือให้มันขึ้น alarm เตือนเราแล้วเรามันทำการกดล้างเอง อื่นๆก็จะเป็นในเรื่องของ เปิดปิดเครื่อง Switch on off ต่างๆครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างลึกนิดนึง ส่วนตรงนี้เราสามารถเลือกสถานะของเครื่องให้เหมาะได้ว่าเราอยากจะให้เป็น workplace เป็นสถานที่ที่คนแบบมากดปุ่มใช้งานเครื่องอย่างเดียว โดยที่ไม่ต้องเข้าถึงโปรแกรมการ maintenance หรือเป็น self service หรือเป็น professional เราสามารถเลือกพวกนี้ได้ และยังสามารถกำหนด PIN password ครับในแต่ละระดับด้วย เช่น ถ้าเป็นระดับเบื้องต้น คนที่เฝ้าเครื่องหน้าร้านอาจจะมี PIN ในระดับหนึ่ง ถ้าเป็นข้อมูล maintenance ช่างหรือทีมภายในที่ดูข้อมูลเชิงลึกได้ ก็สามารถกด PIN เพื่อเข้าสู่เชิงลึกได้นั่นเองนะครับ ภาษาทั่วไปเลยเนาะมีประมาณ 10 กว่าภาษานะครับ แล้วก็ในเรื่องของการนับสถิติการใช้งานเครื่องอันนี้สำคัญมาก เราสามารถเห็นได้ว่าในวันที่เท่าไหร่เราชงกาแฟไปกี่แก้ว ซึ่งเราสามารถดูstatus การใช้งานเครื่องได้ด้วยนะว่าออฟฟิศเราใช้งานไปเท่าไหร่แล้ว วันนี้ถึงวันนี้เดือนนี้ถึงเดือนนี้เรากดปุ่มอะไรไปบ้าง ซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญในการที่จะเอามาดูข้อมูลสำหรับการ maintenance เครื่องนั่นเองนะครับ หรือสามารถเลือกดูเมนูได้ว่าเมนูอะไรที่ลูกค้าเราที่เป็นโรงแรมเล็กๆมากดเยอะมาก เราสามารถดูได้ว่าเอ้ยเป็นอเมริกาโน่หรอหรือเป็นคาปูชิโน่เราควรจะต้องมีการเพิ่มเครื่องไหมหรือมีการเตรียมเมนูอะไรเตรียมวัตถุดิบอะไรเพื่อให้เขาเนี่ยใช้งานแล้วมันดูจากสถิติ และสามารถเตรียมวัตถุดิบได้ล่วงหน้า อันนี้ก็สามารถดูได้นะครับ รวมถึงโปรแกรมการทำความสะอาดด้วยสำคัญมากเลยคือเราสามารถดู เรื่องของสถิติการทำความสะอาดว่าทำความสะอาดล่าสุดไปเมื่อไหร่ทำความสะอาดอะไรไปบ้างเช่นนี่เลย ล้างท่อนมเมื่อวันที่ 6 เดือน 2 ซึ่งก็คือวันนี้เวลา 9:30 น. 53 วินาทีล้างเสร็จโดยใช้เวลา 1 นาทีเนี่ยเราสามารถดูได้เลยฉะนั้นเนี่ยเราก็มาดูได้ว่าเครื่องที่เราวางไว้เนี่ยพนักงานหรือลูกค้านะครับหรือทีมงานเราเนี่ยใช้งานแล้วเนี่ยเขามีการดูแลรักษาเครื่องตามรอบที่กำหนดไว้หรือเปล่าครับและนี่ก็เป็นฟังก์ชันรวมๆครับที่ผมอธิบายคร่าวๆเนาะแต่ว่าโดยสรุปนะเครื่องนี้ใช้งานง่ายมากแล้วก็ใช้เวลาเรียนรู้แค่แป๊บเดียวครับเราก็สามารถที่จะใช้งานเครื่องนี้ได้คล่องและอย่างที่สำคัญก็คือว่ารสชาติกาแฟที่ออกมาเนี่ยมันดีมากจริงๆมันสามารถทำรสชาติกาแฟออกมาได้มีความเข้มข้นสูงตัวกาแฟเนี่ยเราสามารถเซตได้ว่าใน1ช็อตให้ออกมา7กรัมถึง14กรัมตามระดับความเข้มเช่น light medium หรือ strong หัวตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกกับแก้วที่เหมาะสมได้เช่นเราใช้แก้วร้อนแบบนี้เราก็สามารถเลื่อนลงต่ำได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ8เซนหรือถ้าเกิดเราใช้แก้วสูงนะครับแก้ว take away หรือว่าแก้วเยติเนี่ยเราสามารถเลื่อนขึ้นสูงได้ถึง16 เซนแล้วก็เครื่องนี้กินไฟน้อยมากครับเพียง 1,500 วัตต์เท่านั้นสามารถเสียบปลั๊กกับตัวเต้าเสียบธรรมดาได้เลยเครื่องนี้สามารถทำความร้อนได้อย่างรวดเร็วโดยมี thermoblock ครับเป็น thermoblock 2ลูกเป็นแบบพิเศษที่สามารถทนแรงดันในการต้มได้สูงแล้วก็สามารถทำ pressure ในการสกัดครับชุดหัวชงทำออกมาได้ดีมากๆเราจะมา test อีกเมนูแล้วกันเนาะเป็นเมนูมหาชนแล้วกันคืออเมริกาโน่ฮะนี่ เดี๋ยวให้ดูเรื่องของการทำงานของเครื่องนะครับตัวนี้ผมตั้งไว้อยู่ที่ ระดับ medium นะครับก็คือกาแฟกลางๆแล้วก็ปริมาณน้ำเนี่ยอยู่ที่ 40 ml แล้วก็ตัวน้ำร้อนเนี่ย 140 ml ในระหว่างนี้เนี่ยถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราต้องการ ปรับเปลี่ยนเนาะเราสามารถเลื่อนได้นะว่าอยากเปลี่ยนกาแฟมาปริมาณเท่าไหร่ปริมาณน้ำนะครับหรือน้ำร้อนเนี่ยเราสามารถเลื่อนตรงนี้ได้เลยในขณะชงนะซึ่งมันเจ๋งมากๆทุกคน อ่ะให้ดูเลยฮะ นี่ ดูลักษณะช็อตที่ได้ crema ที่ได้อันนี้คือใช้แค่กาแฟระดับกลางนะยังมีความแบบ เข้มข้นมากขนาดนี้ซึ่ง feeling จริงๆเนี่ย แทบจะทดแทนคาเฟ่ได้เลยนะกับเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติเครื่องนี้ครับด้วยคุณสมบัติที่ดีขนาดนี้การใช้งานที่ง่ายขนาดนี้ฉะนั้นใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วฮะสิ่งที่สำคัญฮะแชร์คลิปนี้ต่อให้บอสฮะหรือฝ่ายจัดซื้อเลยฮะเพราะเครื่องนี้จะมาช่วยในการทำงานเพิ่ม productivity ให้คุณอย่างแน่นอนและถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe WorldWideCoffee Channel ด้วยครับและถ้ามีคลิปอะไรดีๆหรือสินค้าอะไรมารีวิวผมจะเอามารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันผ่านช่องทางนี้ครับ